สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY CHANNEL นะวันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาสปอยหนังมาก่อนเนาะเกี่ยวกับหนังเรื่อง Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะนะครับหรือว่าที่เขาตั้งชื่อว่า Mission Impossible ที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยครับก็ผมจะบอกกันว่าคลิปนี้จะไม่มีการเปิดกล้องนะว่าผมจะไปใช้การอธิบายแทนนะครับในการสปอยขั้นต่างๆให้ทุกคนได้เห็นนะว่าฉากแต่ฉากที่ผมจะพูดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเป็นอะไรกันยังไงกันยังไงบ้างนะครับ ประมาณนี้นะมาเริ่มกันแล้วแต่ผมจะบอกก่อนว่าใครที่ไม่ชอบการสปอยต่างๆ หรือว่าคลิปแบบ พวกประเภทการสปอยหนังก่อนที่ตัวเองจะไปดูเนี่ยถ้าไม่ชอบก็ให้เวลาปิดคลิปตรงนี้ได้แล้วว่าให้คุณปิดคลิปได้เลยว่า หรือว่าถ้าคุณ ชอบการสปอยหนังก่อนที่จะไปดูว่ามันคุ้มค่าจริงไหมมันดูสนุกมันดูเป็นยังไงสับสนงงนู่นนั่นเปล่า ให้ทุกคนดูคลิปต่อเลยเนาะมาผมให้เวลา3 วินะครับ ก่อนที่ คนที่ไม่อยากดูสปอยเขาจะปิดนะครับ เริ่มนะครับ1 2 3มาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะอันนี้เป็นการสปอยหนัง Mission ครั้งแรกของผมนะเป็นภาคล่าสุดก็คือภาคที่7นะครับมาเริ่มกันเลยเนาะเรื่องนี้ผมจะบอกว่ามัน key หลักมันคือ ตอนแรกๆอะที่ผม หรือว่าใครที่ไปดูแล้วมาดูคลิปเนี้ยว่าเล่าเป็นมุมมองของเรากันเนาะตอนแรกๆอ่ะมันเปิดฉากด้วยการ เปิดฉากได้อยู่การอยู่ในเรือดำน้ำชื่ออะไรไม่ทราบผมก็จำไม่ได้เพราะผมไม่ได้จำชื่อเรือดำน้ำนะแต่ว่าจะบอกว่าตอนฉากเริ่มอ่ะมันเริ่มเป็นเรือมันเริ่มด้วยเรือดำน้ำเว้ยมันไม่ได้เริ่มด้วยการเดินอยู่บนบกบนดินนะมันเริ่มอยู่ที่ว่าเป็นฉากเรือดำน้ำแล้วทอมครูซหรือว่าอีธานเนี่ยเราก็เขาเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ในเรือดำน้ำนะนี่คือเปิดแค่เปิดฉากในเรื่องน้ำจิ้มแต่ไอ้น้ำจิ้มนี่แหละคือตัวปริศนาที่จะไปถึงตอนที่2ได้ผมว่าอันนี้คือ part 1นะให้ทุกคนเห็น cursor มาว่าอันนี้คือ part ที่1นะครับเห็นไหมอันนี้คือ part 1ก็คือตอนที่1มันจะมีประมาณ2 ตอนนี่แหละ เหมือน Fast and Furious 10ที่จะมีตอน1ตอน2อะประมาณนั้นนะครับอันนี้ตอนที่1ผมจะบอกว่าไอ้ฉากเรือน้ำนั้นเป็นฉากที่โยงไปถึงปริศนาของ ฉากไอ้ตอนที่2ได้อย่างสมบูรณ์มากคือแบบโยงไปแบบดีมากผมจะขอไม่เล่าเรื่องอะไรเหตุการณ์อะไรละเอียดมากมายแล้วกันเนาะผมจะเล่าแบบจุดเด่นจุดที่ผมชอบแล้วกันว่าผมไปดูแล้วเอ้ยผมรู้สึกยังไงผมจะบอกว่าหนังเรื่องนี้นะมันจะแตกต่างจาก Mission ทั้ง6ภาคหมายถึงว่า ทั้ง6ภาคที่ต่างมาก็คือการทำภารกิจแบบเสี่ยงตายเนาะอย่างเช่นการ ไต่ตึกเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบของอีธานแล้วก็จะมีไต่หน้าผาบ้างมีขังเลนอยู่ในตู้กระจกบ้างไอ้นั้นไอ้เนี้ยเราจะไม่เห็นอย่างนี้เราจะเป็นหนังย้อนไปย้อนมาค่อนข้างจะ น้อยนะบอกว่าค่อนย้อนไปย้อนมาก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ว่ามันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบดูจริงๆอ่ะมันจะดูรู้เรื่องเว้ยถ้าคนแบบดูให้รู้เรื่องหรือว่าแบบดูแล้วงงๆดูแล้วไม่อยากดูแล้วนอนหลับไปเนี่ยแล้วตื่นมาเราก็ต่อเรื่องไม่ได้เลยนะเว้ยแนะนำว่าเรื่องนี้ให้ตั้งใจดูจริงๆนะไม่งั้นคุณอาจจะ ไงอ่ะอาจจะต่อเรื่องไม่ถูกก็ได้โอเคนะครับมีประมาณนี้บอกว่าเรื่องนี้ มันมีตัว อะไรอ่ะตัว intro ของหนังมาแล้วจะเป็นต่อฉากที่ทอมครูซ ขี่มอไซค์โดดหน้าผานะซึ่งบอกว่าไอตอนโดดหน้าผานี่คือสุดจริงนะคือแบบโคตรสวยแบบสวยมากๆเลยแล้วผมก็ดูแล้วโอ้สวยจริง แล้วก็มาเริ่มที่ฉากแรกเลยกันอันนี้หมดแล้วอ่ะเราพูดกันไปคร่าวๆมานี้ ตอนเริ่มแรกมามันเป็นเรื่องตอนเดินน้ำเสร็จปุ๊บก็จะเป็นการไปไล่ล่าหากุญแจ ซึ่งไอ้กุญแจมันมีสองดอกเว้ยกุญแจมีสองดอกดอกหนึ่งอยู่ที่ ผมขอไปพูดแล้วกันว่าดอกแรกอยู่กับนางเออ่ะดอกบีเอดอกแรกอยู่กับนางเอแล้วดอกที่สองอยู่กับใครยังไม่รู้ในตอนนั้น ซึ่งเขายังไม่ปรากฏชื่อในตอนแรกเนาะแล้วก็ทำการไปแย่งชิง แล้วทำให้นางเอที่ถือกุญแจดอกเนี้ยเขาทำเหมือนแกล้งตายแต่ว่าจริงเขาไม่ตายเขาก็หนีกับอีธานฮันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นฉากต่อไปจะเป็นฉากตอนที่อยู่สนามบินนะสนามบิน ไงอะมันเป็นการไล่ล่า แล้วก็เป็นการไล่ล่ากุญแจ แล้วก็เป็นการไล่ล่าตัวอีธานฮันที่แบบโคตรจะว้าวเลยว่ามันมีกลุ่มคนร้ายแหละ ที่อยากจะได้กุญแจจากอีธานฮันก็ ไปไล่ล่าแล้วก็กลุ่ม ไงอะเอ้ยดิเอาใหม่เอาใหม่มันเป็นตอนที่ กลุ่มของอีธานฮันที่มีลูเทอร์มีเบนจี้มีอีธานเนี่ยเขาต้องการไปไล่ล่าหาตัวที่คนที่ถือกุญแจอีกดอกหนึ่งซึ่งเป็นผู้ขายแต่ว่าจริงแล้วคือดอกของเป็นของปลอมของจริงนั้นผมบอกให้ไม่ได้แล้วกันบอกเป็นแค่นี้ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่ไปเป็นไล่ล่าอีธานฮันแล้วก็ไล่ล่าผิดตัวด้วย ไล่ล่าผิดตัวสองรอบนะรอบแรก คือเขาไล่ล่าผิดตัวไงเหรอผมจะบอกว่าลูเทอร์มีความสามารถมากเลยว่าที่แบบดัดแปลงเอ้ยมึงนะจอดับเฮ้ย นึงนะทุกคน โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโทษนะครับเมื่อกี้จอดับเมื่อกี้ต้องกดเรื่อยๆอ่ะมาตอนแรกๆอ่ะแล้วกลุ่มสองอ่ะมันต้อง มันมาไล่ล่าอีธานฮันแล้วอีธานฮัน ไงอะ ลูเทอร์มีเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยแบบปลอมแปลงหน้าคนอื่นในการมองผ่าน กล้องวงจรปิดได้โคตรแน่นเนี่ยแล้วจับผิดโดนสองรอบเลย แล้วก็ต่อจากนั้นก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามา เดินสวนกับอีธานฮันแล้วก็มาเห็นว่าอันนี้ก็คือคนนี้คนจะไปขอพูดแล้วกันคนนี้เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะสำคัญไหม ก็สำคัญอยู่ แต่ไม่ได้สำคัญอะไรมากแล้วดูเป็นเหมือนคนคนกล้ากล้ากลัวกลัวนิดนึงนะแบบ ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปอยู่กับอีธานฮันแต่ในที่สุดก็ต้องไปอยู่แล้วอยู่เสร็จก็ต้องย้ายไปอยู่กับหัวหน้าของอีธานฮันอีกทีหนึ่งซึ่งผมว่าตัวละครตัวนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบมีความกล้าหาญอะไรมากมายแบบไม่ได้พร้อมลุยเหมือน คนคนหนึ่งอ่ะง่ายๆเนาะเฮ้ยคนคนหนึ่งก็เป็นสายของก็เป็นคนที่อยู่กับอีธานฮันนี่แหละ คนคนนี้ที่ผมพูดถึงก็คือ คนที่มาอยู่กับคนที่เดินสวนกับอีธานฮันนี่แหละคือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยังไงมีบุคลิกที่ว่าไม่ค่อยกล้าลุย มีความหวงตัวเองสูงอ่ะ ประมาณนี้แล้วก็แบบมีความแบบถามเยอะนิดนึงประมาณนี้แล้วกันเนาะมาเรามาเริ่มฉากหลังจากที่ไล่ล่าจากสนามบินเสร็จปุ๊บก็ไปที่เวนิสเวนิสก็มีการ พาคนนี้แหละพาผู้หญิงผมผู้หญิงไปเนี่ยไปจับ อีธานฮันต้องใส่กุญแจมือแล้วก็จับเธอคนนั้นน่ะนั่ง ขับรถตอนแรกเหมือนขับ BM มั้งไม่ขับรถอะไรไปรถสีดำผมไม่รู้ยี่ห้อนะแต่ว่าน่าจะไหนนั่นก็ในเรื่องของ mission เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็น BM นะครับก็มีการขับรถไล่ล่ากันคนนี้อีธานฮันก็พาผู้หญิงคนนี้ขับรถ BM แล้วขับแบบโห ตอนไปการขโมยรถด้วยไปการขโมยรถด้วยแหละคือแบบเปิดประตูแล้วก็เอา ขับรถไปแล้วให้ประตูไปพาดไป เกี่ยวไปยังไงอะ ไปเกี่ยวกับรถอีก2คันที่อยู่เป็นประกบข้างอะจนประตูมันหลุดแล้วเป็นรถเปิดประทุนไปเลยเว้ยแล้วหลังจากนั้นอีธานก็คงคิดว่าเฮ้ยโดนไล่ล่าซะขนาดนี้ฉันจะหนีด้วยรถสีดำได้ยังไงฉันก็เลยต้องเปลี่ยนรถไปเป็นรถสีเหลืองส่วนรถสีเหลืองนี่เป็นรถที่โคตรแรงแล้วเป็นรถเต่าเล็กๆถ้าใครเคยเห็นแบบของยุโรปเนาะเป็นแบบแถวอังกฤษแถวอิตาลีเนี่ยแบบรถเต่าคันเล็กๆสีเหลืองอ่ะโคตรซิ่งเลยแล้วโคตรแบบไฮเทคเลยเพราะว่ามันมีการดัดแปลงมาสำหรับการใช้ในหนังเรื่องนี้นะครับประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นหนีเสร็จนี่เอาผู้หญิงคนนี้ก็หนีออกไปจากอีธานฮันทีเขาไม่ค่อยไว้ใจอีธานฮันแล้วก็กลัวแล้วก็อยากใช้เราก็อยากได้ชีวิตตัวเองกลับมาซึ่งตัวเองก็ไม่ควรจะมาเจออีธานฮันเลยนะถ้าจะห่วงตัวเองขนาดนี้นะครับประมาณนี้ขอเล่าฉากถัดไปแล้วกันเนาะผมจำฉากไม่ได้ทุกฉากแล้วเพราะว่าหนังเรื่องนี้มัน2 ชั่วโมงครึ่งนะตอน part ที่1เนี่ยคือ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็จำไม่ได้ทุกสิ่งหรอกมาต่อนะครับแล้วก็จะมีฉากของอะไรวะ ฉากไล่ล่าบนรถไฟแล้วกันบนไอ ขอฉากไล่ล่าบนรถไฟแล้วกันเนาะไล่ล่าบนรถไฟเนี่ยก่อนที่เป็นฉากไล่ล่าบนรถไฟจะมีคนคนหนึ่งนะซึ่งเคยเป็นคนที่ทำให้อีธานฮันเป็นอีธานฮันก็คือใครไม่รู้ผมรู้ชื่อแต่ผมขอไม่บอกแล้วกันคนคนนี้ทำให้อีธานเป็นอีธานได้ในวันนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ไปไล่ล่ากันอยู่บนรถไฟ มีการสลับตัวนู่นนี่นั่นมีการปลอมแปลงตัวมีการแบบ หลายๆอย่างให้คนไปดูมันก็ลุ้นระทึกอยู่แล้วก็แบบ สุดยอดแล้วก็อีธานฮันโดดร่มออกมาจากลงมาจากภูเขานะไอ้ยอดเขาที่ทุกคนเห็นนี่อีธานฮันขี่มอไซค์อ่ะอันนั้นคืออีธานฮันเขาตั้งใจที่จะโดดร่มนะฮะโดดร่มไปขึ้นบนขบวนรถไฟซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ใช่แผนอย่างนี้เว้ยตอนแรกมันต้องแบบอีธานฮัน เห็นรถไฟอยู่ตรงโค้งแล้วตัวเองก็โดดขึ้นไปได้เลยแต่ไหนได้โดนในคนคนนี้ที่ผมพูดถึงเป็นผู้ชายเนี่ยเขาทำการตัดกำลังไม่ให้อีธานฮันหยุดรถไฟแล้วรถไฟก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆวิ่งเร็วแบบไม่มีการชะลอเลยซึ่งแต่จริงมันก็ควรจะตกรางแหละแต่นี่แม่งก็ไม่ตกรางประมาณนี้นะครับมา พอหลังจากเรากลับมาตอนที่ อีธาน โดดร่มหลังจากนั้นตอน โดดร่มเสร็จตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยคงแบบมาสวยมาแบบสวยหรูเนาะแบบมาแบบ ไงอะมาช่วยอยากบนหลังคาโดดลงมาบนหลังคาไม่อีธานไม่ทำอย่างนั้นนะอีธานทำยังไงผมจะบอกว่าอีธานก็โดดเข้ามาทางด้านข้างของ รถไฟซึ่งแม่งเป็นเสียงแบบเสียงของหล่นฟ้องลงมาคือเป็นเสียงมันเป็นการทะลุเข้ามาทางด้านข้างแล้วแบบเสียงนั้นโคตรตกใจอะถ้าใครเข้าไปดูหรือว่าใครที่อยากจะเข้าไปดูว่าจะบอกว่ามีเสียงตกใจนิดนึงอะประมาณนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ช่วยเหลือเรื่อยๆเสร็จกันอะมาต่อไปเป็นฉากตอนที่ ตัวร้ายเนี่ยไอตัวผู้ชายตัวเนี้ยเป็นตัวร้ายด้วยซ้ำไปบอกไม่บอกชื่อแต่ใครอาจจะเดากันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นนะครับประมาณนี้มาตอนฉากสะพานข้ามรถไฟระเบิดก็มีการติดตั้งระเบิดตื้อๆเสร็จเรียบร้อยอ่ะสรุป อีธานฮันต์ปลดหัวขบวนรถไฟได้แต่ตัวเองก็แทบจะหยุดรถไฟไม่ได้เพราะว่ารถไฟมันไอขบวนที่มันโดนถอดออกไปมันยังมีความเร็วอยู่ต่อให้มันมีการเบรกด้วยเบรกฉุกเฉินแล้วเบรกอะไรทั้งสิ้นในหนังก็เบรกไม่อยู่นะครับก็มีการเกือบสูญเสียไปนะก็มีฉากระทึกอยู่ เล็กๆน้อยๆนะเราก็จะบอกว่าผู้หญิงที่เดินสวนกับอีธานฮันต์ตอนแรกอ่ะเขาก็อยู่ในฉากนี้ด้วยนะแต่ว่าดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะซึ่งแบบว่าอยากให้ปรับปรุงตัวละครตัวนี้นิดนึงแบบให้มันมีความมั่นใจมากขึ้นประมาณนี้เพราะว่าดูไม่ค่อยมั่นใจเลยแล้วแบบจะดูค่อนข้างเป็นตัวถ่วงอีธานฮันนะครับประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเราจากฉากเสร็จ ที่ไปที่ หนีรอดจากการระเบิดของสะพานเสร็จก็อยู่บนรถไฟมามอบตัวนี่นั่นเสร็จปุ๊บอีธานฮันก็ได้จากลาผู้หญิงคนนี้ไปในฉากตรงที่ รอดจากเหตุการณ์รถไฟ ตกจากสะพานที่มันระเบิดนะก็อีธานก็บอกว่า อุ้ยดูร่มชูชีพแล้วเฮ้ยมันไปได้คนเดียวเลยต้องบอกลาผู้หญิงคนนั้นโดยการที่ตัวเองโดดร่มหนีคนไปคนเดียวเพื่อไปทำภารกิจต่อแล้วก็เอาผู้หญิงคนเนี้ยไปมอบให้กับหัวหน้าของอีธานฮันแต่ไม่ใช่คนเดิมนะที่เป็นผอ.ชื่ออะไรผอ.อะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งแล้วก็คนนี้ก็ค่อนข้างจะ โหดอยู่นิดนึงแหละประมาณนี้แล้วกันพอโดดเสร็จปุ๊บโดดร่มเสร็จลงมาไปเจอเบนจี้แล้วตอนนั้นจะเป็นแล้วจากฉากที่โดดลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าเป็น เหมือนเป็นการเกริ่นนำตอนที่สองเลยนะครับว่าตอนที่สองเนี่ยเขา ก่อนที่ทานจะโดดออกจาก รถไฟที่มันต้องโดดร่มต้องโดดด้วยกันใช้ร่มชูชีพอะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยบอกปริศนาอีธานฮันเรียบร้อยและอีธานฮันก็บอกว่าขอบคุณโชคดีแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เกือบตายผู้หญิงคนนั้นก็สลบไปนะครับประมาณนี้แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะ มันจะบอกไงดีว่าเรื่องนี้ขอพูดก่อนจบแล้วกันนะว่า mission เรื่องนี้ผมมองว่าถ้า เรื่องมันยังเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่าสนุกดีนะมันเป็นแบบสับสนนิดนึงมีความอะไรนู่นนั่นนั่นนิดนึงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่จะบอกว่า key หลักของมันในเรื่องนี้คือการแย่งชิงกุญแจซึ่งมาจากเรือน้ำที่มันระเบิดอยู่ใต้น้ำอ่ะมันยิงตอร์ปิโดออกไปแล้วมันย้อนกลับมาเองอ่ะแล้วเรือน้ำมันก็บึ้มแล้วไอ้ลูกเรือมันก็ ลอยขึ้นแต่ลอยขึ้นไม่ได้เพราะว่า มันจะอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งนะครับประมาณนี้เลยเป็นการไล่ล่ากุญแจ2ดอกให้เป็นดอกเดียวคือการรวมร่างกันของกุญแจ2ดอกให้การเป็นดอกเดียวเพื่อไป ปลดล็อกอะไรสักอย่างให้เป็นคนไปดูในเรื่องนะซึ่งตอนแรกตอนเปิดฉากมาแรกๆอ่ะจะบอกก่อนว่ามันไม่ได้บอกว่าเราบอกว่ามันไม่ได้บอกทันทีว่าเราต้องไล่ล่าอะไรต้องไปทำภารกิจอะไร แต่ตอนกลางๆเรื่องไปเกือบสุดแล้วอ่ะมันจะบอกว่าเราต้องล่ากุญแจเพื่อไปปิดไออุปกรณ์ตัวนี้ไปปิดอุปกรณ์ตัวนี้หมายว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีความไฮเทคสูงมาก ลอกเลียนเสียงเบนจี้ได้ จนทำให้อีธานหลงผิด ช่วยทำให้อีธานป่วนในขนาดนี้บอกว่าโหอุปกรณ์โคตรอุปกรณ์เรื่องอุปกรณ์ตัวร้ายแล้วกันเนาะ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวที่แบบช่วยเพิ่มสีสันให้กับในเรื่องได้แบบก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่ารู้สึก ว่า ยังไงอ่ะ มันยังมีตัวร้ายที่มันรอดจากการระเบิดของการที่รถไฟระเบิดคือตัวนี้ทุกคนเห็น cursor มาว่า คือตัวเนี้ยมันรอดมันโดด ลงรถบรรทุกเสร็จปุ๊บมันรอดไม่ได้แต่กุญแจก็ยังอยู่กับอีธานฮันเหมือนเดิมนะตั้งตอนแรกผมก็ลุ้นๆทุกคนในโรงคงจะนึกว่าเอ้ยกุญแจไปอยู่กับคนคนนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ได้จริงๆแล้วอีธานฮันแย่งชิงมาได้ก็คนนี้ก็มีแอบเจ็บใจนิดนึงนะประมาณนี้ละกันนะครับผมขอสรุปเลยกันเนาะเรื่อง Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะเรื่องนี้บอกว่าเป็นเรื่องที่ใครที่ชอบดูพวกไขปริศนานะทุกคนประเภทนั้นอะชอบดูแน่นอนแต่ว่าใครแบบชอบดูเรื่องง่ายๆเรื่องไล่ไปเรื่อยๆไม่มีการย้อนกลับตีไปตีมาเงี้ยมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นแฟนแบบ กูต้องดูให้ได้ว่ะ ก็ไปแนะนำว่าให้ไปหาดูให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดฉายแล้วต้องเปิดฉายมาตั้งแต่วันที่12เดือน7แล้วนะครับวันนี้ที่มาก็ทุกคนเห็นนะเห็นหน้าจอไม่ไปอยู่วันที่ 15/7 นะครับผมไม่รู้ว่าหน้าจอมันเห็นอะไรก่อนนะเพราะว่า ผมไม่ได้ไปเช็คทีหลังนะครับผมตัดคลิปทีหนึ่งแล้วผมก็จะเห็นทีเดียวเลยแล้วกันเนาะโอเคงั้นแล้วก็เรื่องนี้ก็บอกว่าถ้าใคร ที่แบบ อยากดูมันคุ้มๆแล้วก็ให้แนะนำว่าก็พยายามให้พยายามหาสิทธิ์แลกซื้อพยายามหาวิธีทำให้บัตรมันราคามันลดลงไปที่ต่ำที่สุดเพราะว่าผมไม่ได้ไปดูในราคามันไม่ใบหนึ่งไม่เกิน110 บาทนะครับประมาณนี้ไม่เกิน110 บาทนะก็ดูแล้วดูแล้วคุ้มนะเพราะว่าถ้าไปดูแล้วดูตั๋วธรรมดาอยู่ที่ราคา300 บาทต่อหนึ่งคนนะครับแล้วก็ถ้าใครได้ไปดูแล้วดูแล้ว งงว่ะดูแล้วสับสนย้อนไปย้อนมาแต่มันไม่ได้ย้อนไปย้อนมาเหมือนโคนันนะครับมันย้อนไปย้อนมาแบบกลับไปกลับมาเล็กๆน้อยๆเป็นแค่แบบปริศนาไม่แค่ขั้นตอนนี้เขาเอาตัวรอดกันแค่นั้นเขาไม่ได้มีแบบเหมือนโคนันที่ย้อนกลับไปในวันวานแล้วกลับมาในอดีตกลับมาในปัจจุบันอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันแบบย้อนไปนิดเดียวนะครับมันย้อนไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคงั้นขอจบการคลิปสำหรับการสปอยหนัง Mission Impossible ภาคล่าสุดแล้วกันเนาะวันนี้ขอจะคลิปแค่นี้ก่อนนะครับใครที่ ชอบเกี่ยวกับการเล่าการสปอยของผม ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครอยากคุยอยากพูดต่ออะไรก็พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะเพราะว่านี้เพิ่งออกฉายได้ไม่ถึง1อาทิตย์นะครับก็มาทำให้ก่อนเลยเพราะว่ามีเวลาวันนี้วันเดียวแหละที่มีเวลามาทำเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องอ่านหนังสือแล้วประเด็นอ่ะก็มีประมาณนี้กันนะครับขอจะคลิปแค่นี้ก่อนแล้วครับ ถ้าผมพูดเร็วไปช้าไปก็ให้ไปปรับ speed กันลงมาเองแล้วกันเนาะนี่ผมพูดแบบให้มันกระชับฉับไวมากที่สุดแล้ว แล้วก็พยายามพูดให้มันแบบเร็วๆนิดนึงถ้ามันพูดช้าๆพูด วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนี้กัน มันอาจจะไม่ได้แบบมี feeling อะไรขนาดนั้นนะครับพี่ขอจะคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วครับก็ วันนี้ขอจะคลิปแค่นี้ก่อนละครับ ใครที่อยากดูตอนนี้ก็แนะนำว่าให้รีบไปดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไป ตอนแรกคิดว่าคนยังไม่เต็มโรงไหนได้หันหลังไปทีคนเพิ่งคนนึกมาเป็นหัวเห็ดเลยทุกคน ผมจะคลิปแค่นี้กันละครับไปก่อนละครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงภายในวันนี้ให้ได้ให้ทันแล้วกันเนาะวันนี้ขอไป render ไปใส่ปกใส่อะไรก่อนแล้วกันนะจะคลิปแค่นี้กันละครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับหนังเรื่องหน้า เป็นหนังเรื่องอะไรไปดูติดตามกันครับเอาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ